สวัสดีครับ เอฟ ซี ก็ชาวบัญชังทุกท่านนะครับ วันนี้เอางานรุ่นเก่าๆมา ให้ดูกัน นี่ก็คือ vivo วาย ห้าห้า เอส นะครับ เป็นรุ่นแรกๆเลย ปัญหาการติดล็อกหน้าจอพวก vivo ก็จะไม่มีการ ไว้ Data ได้นะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรม MRT สามจุดหนึ่งเก้า นี่เปิดตัว driver มาเพื่อจะดูว่าเครื่องจะเชื่อมต่อไหม การตั้งก็จะเป็นไปที่ vivo แล้วก็เลือกนะครับ vivo วาย ห้าห้า เอส ตามรุ่นนะครับ ตามรุ่นที่มีในโปรแกรม ถ้าโปรแกรมไม่มีรุ่นก็จะใช้งานไม่ได้นะครับกับรุ่นนั้น อันนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับ ปิดให้เสร็จกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไป ดูว่าตัว driver เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วแล้วก็กด start ไป หลังจากนั้นตัวโปรแกรมจะเริ่มทำงาน รอสักพักหนึ่งครับ ที่มือปล่อยได้นะครับ ถ้าโปรแกรมทำงานแล้วก็ปล่อยมือได้ ไม่ต้องกดค้างไว้ รอจนกว่าโปรแกรมจะทำงานจบ อย่างนี้ก็คือว่าจบแล้วนะครับ เครื่องจะเปิดขึ้นมาเอง คราวนี้ เรา ก็ต้องมารอนะครับ การบูตเครื่อง ของแต่ละรุ่นเวลาเราทำการ unlock หน้าจอ มันจะใช้เวลาในการ format เครื่องนะครับ แล้วก็ล้างเครื่องให้หมดแล้วก็กลับคืนมาเหมือนเดิม ก็รอสักพัก ส่วนหน้าคอมพิวเตอร์ของเราก็ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ สำหรับเรื่องโปรแกรมนะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่มีก็ทาง เพจ Facebook นะครับ ทาง YouTube จะไม่มีลิงก์ ปิดโปรแกรมเรียบร้อยไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะตัดภาพไปตรงที่หน้ามาปกติอย่างนี้แล้วก็ทำการ activate ไปนะครับ สำหรับรุ่นพวกนี้จะไม่มีติดเมลนะครับ มันจะผ่านไปได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะมีการติดเมลอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ารุ่นไหนติดเมลเราก็ทำการปลดเมลด้วยโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละรุ่นมันจะ สามารถทำงานได้หมด ก็เอามาฝากสำหรับหลายๆท่านก็โอเคเข้าใจใหม่ก็นะครับวิธีทำงานเกี่ยวกับงานช่าง สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ